สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเรากับช่อง
เจฟฟี่จอมพลัง นี่วันนี้เรามีของเล่นมาเห็นป่ะทุกคน
โอเค วันนี้พ่อเจมส์กับน้องเจฟจะพาแม่สาวไปไหน
ไปเล่นของเล่นที่ทางโค้งที่เราถมนากันไว้นะเห็นป่ะ
ที่เราที่ถมไว้ที่คลิป่ที่แล้วที่น้องเจฟไปหาไข่ไดโนเสาร์ใช่ไหมครับ
ใช ว้าว
วันนี้เราจะขับเคลื่อนโดย
อีเขียวแฮมแฮม
อีเขียวห่างแฮม
แฮมแฮมหรือห่างแฮม
ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อ้าวหันหน้ามาบอกหน่อย
หันหน้าบอกไหมครับที่
วันนี้น้องเจฟจะขับเคลื่อนโดยอะไร
เขียวเลย
เขียวอะไรครับ
เขียวแฮมแฮม
เขียวแฮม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 
โน่ดูคนดูเจ้าของของเล่นยังเห่ออยู่เลย
เดี๋ยวให้พ่อเจมมัดกล่องก่อน
แล้วก็จะเดินทางไปกันเห็นป่ะ
อันนี้ของเล่นชิ้นนี้น้องเจฟฟี่ได้มาจากสปอนเซอร์ร้านของเล่นนะครับ
นี่
เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันเป็นยังไง แต่ที่รู้ๆข้างในเป็นสีฟ้าครับ ครับผม
อะไรนะ
เดี๋ยวเราให้พ่อเจมรัดให้เรียบร้อยก่อน
โอ
โอเคปะ
เค
โอเคยัง
เสร็จแล้ว
ฝนก็จะมาแล้วนะวันนี้บรรยากาศหน้าบ้านเราวันนี้ก็จะประมาณนี้เลย
ดี
ฝนก็ใกล้จะตก
ไปเรียบร้อย
โอเค
ขึ้นเลยมาน้องเจ๊
ไป ขึ้นรถกัน
มา
ไปกันเลย Let's go
ไปกันเลย let's go
ไปกันเลย let's go
ไป
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นาทางโค้งเลยนะ ไปเลย
ไปกันเลยทุกคนกลับแล้วทุกคนฝนตกแล้ว
ว้ายฝนมาแล้ว กลับบ้านแล้ว ฝนมาแล้ว ฝนตกฝนตก ทุกคน วันนี้พวกเราอดไปนอกสถานที่อีกแล้ว
โน่น
กำลังจะออกไปสุดหน้าบ้านฝนตกเลยแต่ไม่เป็นไร
ดูบรรยากาศ ด้านนอกซะก่อนมืดตึ๊บ
ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้พ่อเจฟกับน้องเจฟจะมาซิ่งในบ้านก็ได้ พื้นที่บ้านเรายังกว้างอยู่ ก็เล่นได้ วันนี้น้องเจฟจองอะไรครับ
รีโมทเหรอ
รีโมท แล้ววันนี้พ่อเจมส์จองอะไร
นี่เลยครับ
นาฬิกาข้อมือ
ใช่แล้ว
รถคันนี้มันสามารถใช้ได้รีโมทกับนาฬิกาข้อมือบังคับด้วยมือเราเนี่ยนะคะ บังคับด้วยในมือเราแบบทำท่าทางมือรถมันก็จะดิ้น นี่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 เฮ้ย ไปแล้ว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  อ๋อเมื่อกี้น้องเจฟโชว์ฝีมือใช่ไหมครับ
ไหนกดออกมาเดินออกมา
วันนี้เราเล่นในบ้านไม่เป็นไร วันนี้เราไม่ปล่อยให้เวลาเสียเปล่า เดี๋ยวน้องเจฟจะมาโชว์ในบ้าน
กด
เว้ยเฮ้ยรถจะขึ้นสไลเดอร์ รถจะขึ้นสไลเดอร์ น้องเจฟเล่นทีไรก็จะหมุนติ้วติ้วติ้วแบบนี้เอา
รอดได้เลย
รอดได้ด้วย แต่เวลาเราเล่นในที่มืดเหมือนแบบว่าไฟมันสวยมากเลย วันนั้นพ่อเจมส์กับน้องเจฟไปเล่นกลางแจ้งมันเรามองแบบว่าไม่ค่อยเห็นไฟสักเท่าไหร่นะคะทุกคน แต่ตอนนี้ บรรยากาศมันมืดมืดไฟสวยมากเลยทุกคน จะมีไฟเปลี่ยนสีได้ เฮ้ย น้องเจฟเล่นได้อ่ะ นี่เปลี่ยนท่าเปลี่ยนทางได้ด้วย เดี๋ยวแม่สาวช่วยไปเลยโอ้
ป๊าขอกดหน่อยเร็ว ป๊าขอกดให้หน่อย
ไปแล้ว
ป๊าขอกดหน่อย
น้องเจฟชอบเข้ามุมนะครับน้องเจฟชอบเข้ามุมครับ นี่ทุกคนได้ยินเสียงไหมก็จะมีเสียงเพลง ชาร์จชาร์จชาร์จจะเทงจะเทงจะเทงจะชาร์จจะเทงจะเทงจะเทงจะ
อะไรยังไม่ทันรวดก็ให้ชาร์จ
พอเจมบอกแบตยังไม่ทันหมดเลยชาร์จซะแล้ว
สีม่วงสีม่วงสีม่วง
เร็วมาเร็ว
นี่เหตุผลที่ทำให้พ่อเจมส์น้องเจฟและแม่สาวไม่ได้ไปเที่ยวตรงโค้งนะคะ เป็นเพราะว่าฝนตกทุกคนฝนตก แต่ไม่เป็นไรวันนี้น้องเจฟกับพ่อเจมส์จะสนุกกันในบ้าน
เห็นป่ะ
ต่อไปเป็นคิวพ่อเจมส์เล่นมั่ง น้องเจฟเสียสละแล้วนี่พ่อเจมส์เล่นท่า basic นี่ เล่นท่าเมื่อกี้ให้ดูหน่อย อ่ะ up and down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 
แม่ คะแม่คะ
ครับอ๋อน้องเจฟบอกว่า จะใส่อันนี้ใช่ไหม จะใส่นาฬิกาเดี๋ยวให้ป๊าป๊าใส่ให้ได้อ๋อน้องเจฟน้องเจฟรถมันสู้น้องเจฟอ่ะ อย่าวิ่งสิลูกอย่าเดี๋ยวนาฬิกาพัง อย่าฟาด มานาฬิกามาให้แม่
จะไปใส่
มานาฬิกาให้แม่
จะไปใส่
ให้ป๊าใส่ให้ ใส่อันนี้ให้ลูกหน่อย อย่า
มาป้าไปให้มา
เดี๋ยวพักยกก่อนนะทุกคนเดี๋ยวให้น้องเจฟใส่นาฬิกาก่อน ต่อไปก็จะเป็น ยกที่สอง น้องเจฟจะใส่นาฬิกาส่วนพ่อเจมส์ก็จะเป็นรีโมทด้ามจับนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใครจะซิ่งได้มากกว่ากัน ยกที่สองเริ่มพอลูกคู่นี้เขากำลังแข่งขันกันครับ
เย้
นี่เลย ว้าวขึ้นสไลเดอร์ได้ไปแล้วไปแล้ว อุ้ยน้องเจฟ น้องเจฟ ป๊าป๊าเก่งมากเลย
เล่นอะไรด้วยนี้แหละ
เล่นสไลเดอร์ได้ด้วย น้องเจฟ อุ้ยทุกคนคือเสียงมันแบบ เสียงเหมือนแบบว่ารถแข่งอยู่ในสนามอย่างนั้นแหละก็จะมีเสียงเพลงด้วยคือมันมากทุกคน อุ้ยแบบกำลังมันดีมากเลยทุกคน ข้างนอกก็ลมพัดถุงเข้ามาในบ้านเลยตอนนี้ลมแรงมาก รถบัมก็แข็งแรงไม่แพ้กันไปแล้วไปแล้วจะขึ้นให้ได้อุ้ยไฟสวยมากเลยพ่อเจมส์ สีเขียวกับสีฟ้ามันสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วย ตอนนี้น้องเจฟก็ยืนอึ้งเลย น้องเจฟอึ้งเลยไหมเห็นรถขึ้นสไลเดอร์เอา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  เอาเอาไปนะไปนะ ดูแล้วนาฬิกาจะเหมาะกับคนโตมากกว่าเนาะ
ใช่
เพราะมันอันใหญ่ ไหนแม่ขอดูนาฬิกาหน่อยครับ
อยู่ในการไหมครับดูสิ
ตั้งเท้าหนู
มาแม่ขอดูนาฬิกาหน่อยครับ ให้พี่ๆดูนี่นาฬิกาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคนน่าเล่นมากๆเลยเขาก็จะให้มาเป็นชุดแบบนี้รถสตันก็สามารถชาร์จแบตได้นาฬิกาก็ชาร์จแบตได้โดยที่ไม่ต้องใช้ถ่านเลย แบตหมดก็ชาร์จได้เลย นี่เล่นง่ายมากสนุกด้วยทุกคน ใครอยากได้ก็ไปลองหาดูกันนะ สนุกสนุกสนุกยิ่งตอนกลางคืนไฟยิ่งสวยทุกคนเดี๋ยววันหลังแม่สาวจะให้พ่อเจมส์กับน้องเจฟลองมาเล่นตอนกลางคืนดึกๆดู นี่เท่มากเท่มาก เดี๋ยวเราจะไปแล้วให้พ่อเจมส์ up and down ให้ดูอีกทีนึง up and down เอ้ยเอวอ่อนด้วย น้องเจฟเอวอ่อนมากเลย อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มเซียนเริ่มเซียนเริ่มเซียนพ่อเจมส์เริ่มเซียนแล้วครับ โอเคพ่อเจมส์กับน้องเจฟเต้น up and down เหมือนรถสตันเมื่อกี้ให้ดูหน่อยก่อนลาเพื่อนๆไป up and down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  โอเค ก็ฝากทุกคนนะคะกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเจฟฟี่จอมพลัง เจอกันคลิปหน้าครับ